สวัสดีจ้าก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็มาพร้อมกับถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกนะคะก็คือต้นอ่อนของถั่ว ที่งอกออกมาจากเมล็ดถั่วดำถั่วเขียว แล้วก็ถั่วลันเตา ถั่วเหลือง โดยปกตินะคะ คนเราส่วนมากก็จะนิยมรับประทานถั่วงอกที่ได้มาจากถั่วเขียว แล้วก็ถั่วเหลืองเป็นหลักนะคะ ซึ่งต้นอ่อนเหล่านี้นะคะ มักจะถูกนำมา ปรุงเป็นอาหารทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะ อย่างเช่นใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือใส่ผัดไทยนำมาผัดใส่ไข่ผัดใส่เต้าหู้ ก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสมพรก็จะมาพูดถึงประโยชน์ แล้วก็โทษของถั่วงอกนะคะ แล้วก็การรับประทานถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกนะคะก็ประกอบไปด้วยสารอาหารหลายชนิดเลย มีทั้งโปรตีนกรดอะมิโน แคลเซียม แล้วก็ยังมีสาร ต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ซึ่งประโยชน์ของถั่วงอกนะคะ อาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังได้นะคะ ก็อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคมะเร็ง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถั่วงอกนะคะก็ยังให้พลังงานต่ำ จึงเหมาะกับผู้ที่กำลังลดความอ้วน หรืออยู่ในช่วงของการควบคุมอาหารนี่เลย นี่นะคะ ต้นขาวๆอวบๆแบบนี้นะคะ ผัดอร่อยมากๆเลยนะคะ ประโยชน์ก็มีหลายอย่างสรรพคุณก็ดีๆด้วยนะคะ ถั่วงอกนะคะก็มีสรรพคุณลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยนะคะ ก็เป็นภาวะที่ค่อนข้างอันตราย เพราะผู้ที่มีภาวะดังกล่าวอาจมีความเสี่ยงของโรคร้ายแรงมากกว่าคน กลุ่มอื่นนะคะ ก็เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็โรคหลอดเลือดเสื่อมนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ การรับประทานถั่วงอกนะคะ ก็ยังช่วยต้านการอักเสบ รักษาโรคผิวหนัง รับประทานถั่วงอกอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ แม้ว่าถั่วงอกจะมีประโยชน์ แล้วก็ให้คุณค่าทางอาหาร มากมาย แต่บางครั้งการบริโภคในปริมาณที่ มากเกินไปหรือเก็บรักษาที่ไม่ดีอาจเพิ่มความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดความผิดปกติได้นะคะ รวมทั้งควรระวังการปนเปื้อน หรือสารบางชนิดในถั่วงอกได้ด้วยนะคะ และสารที่ว่านี้นะคะก็คือสารฟอกขาวนะคะ ก็เป็นวัตถุปนอาหารที่นิยมนำมาใช้กับถั่วงอกนะคะ เมื่อล้างแล้วก็จะทำให้ถั่วงอกนั้นดูขาวสะอาด ไม่มีรอยช้ำแล้วก็สดใหม่ น่ารับประทานนะคะ หากร่างกายได้รับสารฟอกขาวในปริมาณที่มากอาจ ตกค้างภายในร่างกายแล้วก็เป็นอันตรายได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการหอบหืดจึงควรเลือกซื้อถั่วงอกที่ดูไม่ขาวเกินไปหรือมีรอยช้ำ บ้างเล็กน้อยก็ อาจช่วยลดความเสี่ยงที่จะได้รับสารฟอกขาวเข้าสู่ร่างกายเกินขนาดได้นะคะ อันนี้ก็จะดูอวบๆแล้วก็ขาวด้วยนะคะวันอันนี้การนำมารับประทานก็ควรล้างน้ำทำความสะอาดให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงจะมีประโยชน์แต่ก็มีโทษได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะถั่วงอกนะคะก็ยังมีสรรพคุณช่วยในการย่อยแล้วก็ระบบขับถ่ายได้ดีอีกด้วยนะคะ ช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย นะคะ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็งนี่นะคะคือประโยชน์แล้วก็สรรพคุณดีๆของถั่วงอกนะคะ ก็เป็น พืชอาหารอีกชนิดหนึ่งที่เราส่วนมากจะนำมารับประทานกันนะคะ โดยเฉพาะเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยว เราก็นำถั่วงอกมาใส่ผัดไทยแล้วก็ใส่ถั่วงอก ก็จะเพิ่มความอร่อยให้อีกด้วยนะคะ การรับประทานก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีพืชผักสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีจ้า